สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ช่วงนี้นะครับไม่รู้จะทำข่าวอะไรดีเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ เพราะว่าหมดการแข่งขันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันนอกประเทศ ระดับโลกหรือว่าภายในประเทศนะครับ เงียบกริบ ถ้าจะมองไปถึงที่เป็นกระแสเป็นที่พูดถึงมากหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ เลือกชุดใหญ่นะ ในการแข่งขันอาเซียนกรังปรีนะครับ รวมไปถึง AVC Cup เพื่อเตรียมตัวสำหรับชิงแชมป์โลก ว้าว ส่งผลให้เหล่าบรรดาแฟนคลับมากมายนะครับ เสียงแตกเป็นสองแขนงด้วยกัน บางก็ว่าให้ชุดใหญ่เล่นดีแล้ว จะได้ฝึกจะได้เล่นให้เข้าขากันมากยิ่งขึ้น กับบอลสูตรที่ยังไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะครับ กับจังหวะการเซตแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวตบ อ่ะ อันนี้ก็ว่ากันไป ในขณะที่เสียงอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็มองว่าอยากให้ชุดใหม่ๆ ไปสัมผัสบ้าง ถ้าไม่มอบประสบการณ์ให้พวกเขา แล้วจะเก่งจะทดแทนกันได้อย่างไรนะครับ ก็เป็นมุมมองแตกต่างกันออกไปนะครับผม แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะ หากมีอะไรใหม่ๆก็จะมาเล่ามาอัปเดตอีกครับทุกคน สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย